เวลา 17:14 นาทีวันนี้ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา เสด็จแทนพระองค์ พร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ไปในการพระราชพิธีสงกรานต์ณวัดพระศรีรัตนศาสดาราม และหอพระนาคในพระบรมมหาราชวัง โอกาสนี้เสด็จขึ้นชานหน้าพระอุโบสถ รองผู้อำนวยการกองพระราชภารกิจในพระองค์ 904 กราบทูลทรงพระราชอุทิศเครื่องราชสักการะให้กระทรวงมหาดไทยเชิญไปสำหรับถวายเป็นพุทธบูชาปูชนียสถานสำคัญต่างๆแล้วเสด็จเข้าพระอุโบสถทรงพระสุรายฉีดพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกพระพุทธเลิศล่านภาลัยแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมศิลา จากนั้นเสด็จออกจากพระอุโบสถไปทรงพระสุรายทรงปูชนียวัตถุตามเจดียสถานในพระอารามได้แก่พระพุทธรูปณหอพระคันธราราชพระพุทธรูปปางประจำรัชกาลพระมหากษัตริย์กรุงสุโขทัยกรุงศรีอยุธยาและกรุงธนบุรีณหอพระราชกรมานุสรณ์พระพุทธรูปปางประจำรัชกาลพระมหากษัตริย์กรุงรัตนโกสินทร์ณหอพระราชพงศานุสรณ์แล้วทรงพระดำเนินอย่างพระศรีรัตนเจดีย์ทรงพระสุรายสงองค์พระพุทธเจดีย์ซึ่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุแล้วเสด็จขึ้นพระมณฑปทรงพระสุรายทรงพระไตรปิฎกและทรงพระสุรายทรงพระพุทธรูปเทพบิดรและพระพุทธรูปบริวารณจรนำปราสาทพระเทพบิดร ต่อจากนั้นทรงพระสุรายทรงต้นนิโครธและทรงพระสุรายทรงพระพุทธรูปณพระวิหารยอดและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทรงพระสุรายทรงพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบและพระพุทธบาทจำลองแล้วทรงจุดธูปเทียนท้ายที่นั่งณหอพระมณเฑียรธรรมก่อนจะทรงพระดำเนินไปยังหอพระนาคทรงพระสุรายทรงพระบรมอัฐิพระอัฐิและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยทรงทอดผ้าคู่พระสงฆ์5รูปสดับปกรณ์พระอัฐิพระบวรราชเจ้า4พระองค์และพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ทรงทอดผ้าคู่สำหรับพระอัฐิพระราชวงศ์40คู่พระสงฆ์สดับปกรณ์ทรงหลังทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกวันสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ไทยเริ่มตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนตามจันทรคติต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เปลี่ยนวิธีนับเป็นทางสุริยคติโดยใช้วันที่ 1 เมษายนเป็นวันเริ่มต้นปีใหม่และพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงให้รวมพระราชพิธีซึ่งจัดขึ้นในเวลาใกล้เคียงกันไว้ในคราวเดียว เมื่อถึงสมัยพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ได้เปลี่ยนวันขึ้นปีใหม่เป็นวันที่ 1 มกราคม เมื่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรทรงฟื้นฟูพระราชพิธีสงกรานต์ขึ้นใหม่ เริ่มตั้งแต่วันที่ 13-16 เมษายน ซึ่งมีการบำเพ็ญพระราชกุศลและการพระราชพิธีต่างๆตามราชประเพณีเดิมพร้อมจัดให้มีเครื่องราชสักการะเพื่อพระราชทานแก่กระทรวงมหาดไทยเชิญไปถวายเป็นพุทธบูชาตามปูชนียสถานสำคัญต่อมาปี 2511 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการบำเพ็ญพระราชกุศลในวันที่ 15 เมษายนเพียงวันเดียวอันหนึ่งวันที่ 13-15 เมษายนทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชานุญาตให้ประชาชนเข้าถวายบังคมสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชณปราสาทพระเทพบิดรตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา